ที่นี่คือ Routine Golf Center by About Grass ศูนย์ฝึกซ้อมแบบครบวงจร ย่านบางนา ที่เน้นการตีแบบ Performance และมีราคาย่อมเยา Routine Golf Center แห่งนี้แบ่งออกเป็น สี่ โซน หนึ่ง Chip and Putt เน้นการชิปและการพัตต์ลูกสั้นเป็นสำคัญ สอง ระเบิดทราย มีบังเกอร์ สอง แบบคือ บังเกอร์แบบธรรมดา และ pot bunker สาม ห้อง drive เป็นห้องฝึกซ้อม drive สี่ ห้องซิม ที่ใช้เครื่องร้อนมอนิเตอร์ของ จี ซี สาม Foresight
ส่วนตัวชอบห้อง simulator ที่สุด เพราะว่ามันสามารถเห็นตัวเลขค่าแล้วก็เอาไปพัฒนาเกมกอล์ฟของเราได้ค่ะ
ผมเองเนี่ยผมชอบเอ่อตรงที่ซ้อมชิปนะเพราะว่าเอ่อมี slope หรือว่ามีเป็นกรีนที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับผมในการเอ่อฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
บรรยากาศของที่นี่ก็ค่อนข้างจะร่มรื่น มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการซ้อมที่ครบครัน อยู่ตรงศรีนครินทร์คือไม่ไกลเลยครับ คือใกล้บ้านมากๆ เข้าออกได้สะดวก
อยากแนะนำนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่น่าน่าจะเอานักกอล์ฟเข้ามาฝึกซ้อมโดยเฉพาะเยาวชนเพราะว่าค่อนค่อนข้างจะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมพร้อมมูลนะครับรวมทั้งร้านกาแฟนะครับทุกทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างจะจะโอเคฮะ
ใช่แล้วครับ ที่นี่ไม่ใช่คาเฟ่แห่งใหม่ที่ไหน แต่เป็นร้านกาแฟ Routine ซิกซ์ ที่ตั้งอยู่ใน Routine Golf Center แห่งนี้ ที่ทุกคนสามารถมาสั่งเครื่องดื่มเค้กของทานเล่น หรือเข้ามานั่งระหว่างรอเพื่อน ลูก แฟน ตีกอล์ฟก็ได้ ใครสนใจมาลองเปิดประสบการณ์กับ Routine Golf Center by About Grass มาสัมผัสได้ที่ ซอยศรีนครินทร์ ห้าสิบแปด หลังเซ็นทรัลบางนา หรือตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ